บรรยากาศ ทางขึ้นเขาคิชกูฏ
हम आ रहे थे ना भैया, तो जब कोई आदमी ना आया था।
महाराजा।
हाँ।
आप मोबाइल आपको
क्या?
मोबाइल था ना आपके पास? तो फिर आप मैसेज जरूर देखें।
हमारा छोटा मोबाइल है भैया, बड़ा नहीं है। काहे ले झूठ बोले देखिए।
तो एक दूसरे से कांटेक्ट रखिए ना भैया।
समझ रहे हैं आपका बात।
आपका बगल भीड़ जो है, जो रास्ता है, जो जानता है।
ชีวิตประชาชนก็มาขายบ้างมานั่งคนก็ให้ทาน ตามสภาพ แล้วแต่ จิตเมตตา
แต่ว่าเราเป็นสายหน่อยได้นะ
เอามาตะยีเนี่ยกะห้า กะห้ากะห้า บามกะห้า
नहीं लेके आता गुरुजी।
อภิแฮอภิ เออ พอแต่ย่ำมอง
चलेगा।
มอง
बढ़ जाओ। हाँ।
ก็เหนื่อยเหมือนกันนะไม่ธรรมดา เราคงทำไม่ได้แล้ว
महाराजा।
คนละ500 บาท คนละ1,000 แต่ว่ามันก็ ไม่เบาเหมือนกันนะ อาชีพ มีกล้วยขายมี เอาละเอาละ
เอาละ
เอาละเอาละ
นี่ นี่
कितना है?
นี่
अच्छा धन्यवाद โอ้โหดูดิมัน
पुराना गुरुजी ना।
บลาบลาเลยเนี่ยบลาบลาลูกเบลเลอเลยเนี่ย สุดยอดเลย บลาบลา บลาบลา ลูกใหญ่ บลาแปลว่าใหญ่ นั่ง ก็ ดีอันนี้ก็มีธรรมะ แจกทาน เขาก็ ทำบุญทำทาน ดี ประชาชนก็ให้แจกทาน ทำบุญทำทาน ได้ประชาชนก็มา รับ แจกทาน เขาคิชกูฏ คิชกูฏ อ้าว แซงมหาราชแล้ว
महाराजा।
แซงมหาราช
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่มันทำขาย มาทำอะไรเนี่ย
Morning time lucky.
เออ ลัคกี้ ลัคกี้
नमस्कार गाइड भैया।
เออ นี่ชาวบ้านก็เป็นชาวบ้านธรรมดา ขอทานอะไรก็มาหารายได้พิเศษ พิเศษที่ มาแล้วก็ <coughs> มาคนไทยคนชาวพุทธที่มา ก็ได้มาทำบุญแล้วก็แจกทาน การช่วยเหลือ ช่วยเหลือเจือจาน เป็นบุญเป็นกุศล การที่ได้ทำได้สร้าง เป็นประโยชน์ ประโยชน์ต่อ ประชาชน รายได้หมุนเวียน รายได้หมุนเวียน
อาจารย์बाबा สวัสดีค่ะ
ดีครับ
อาจารย์
ดีครับ ดีครับ
บายบาย
บายบาย บายบาย